ภาพนี้มีกล้ามเนื้อมัดหนึ่งนะครับที่คนจะไม่ค่อยจะเห็น หรือว่าเห็นแต่ก็ไม่ค่อยได้สนใจกับมันมากนัก เป็นเหมือนกล้ามเนื้อเส้นเล็กๆอยู่ใต้ biceps brachii นะครับอยู่ด้านในใต้วงแขน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันมายังไงไปยังไง ก่อนอื่นต้องดูที่กระดูก scapula ก่อนนะครับ เพราะกล้ามเนื้อมัดนี้จะเกี่ยวข้องกับ scapula น่าสนใจไหมครับว่า scapula เนี่ยเป็นกระดูกที่อยู่ทางด้านหลัง แต่กล้ามเนื้อมัดเนี้ยที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ยครับมันกลับอยู่ทางด้านหน้า scapula คือกระดูกที่วางอยู่ทางด้านหลังช่วงบนนะครับเป็นจุดยึดของแขน scapula เนี่ยมันจะมีเบ้าอยู่เบ้าหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเบ้า glenoid เบ้านี้กระดูกแขนท่อนบนหรือว่า humerus เนี่ยครับจะสวมเข้าไป คือจะว่าสวมก็ไม่ถูกนักนะครับเพราะว่ามันแค่ฝังหัวของ humerus เข้าไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองเพื่อที่มันจะได้หมุนได้หลายองศา นะครับ ส่วนกระดูก scapula เนี่ยจะมีเงี้ยงอยู่2เงี้ยงนะครับ เงี้ยงหนึ่งก็คือ acromion process หากใครที่ได้ดูคลิปครั้งที่ 14 ที่ว่าด้วยเรื่องของเดลทอยหรือว่ากล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับก็น่าจะสนุกเพิ่มขึ้นหรือไม่ก็เครียดขึ้นอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนอีกเงี้ยงหนึ่งนี่ก็คือ Coracoid process นะครับ จำชื่อนี้ไว้หน่อยนะครับ Coracoid process ก็คือ เงี้ยงจาก scapula ที่ยื่นมาข้างหน้านะครับมันเป็นเหมือนนิ้วที่งอแล้วก็ยื่นมาข้างหน้านะครับ ภาพนี้เป็นภาพ scapula ทางด้านข้างเราจะเห็น Coracoid process เนี่ยยื่นมาอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ ส่วนที่ยื่นไปข้างหลังนั้นเป็น acromion process นะครับ Coracoid process มีบทบาทมากนะครับนอกจากจะเป็นตัวยึดเกาะให้กับ bicep brachii แล้วก็ยังมี pectoralis minor อีกตัวนะฮะที่มีจุดเกาะต้นที่เงี้ยงเนี้ยนะครับ คลิปเก่าๆได้พูดถึงไว้แล้วนะครับแต่รู้สึกว่าตัว pectoralis minor เนี่ยน่าจะยังไม่เคยทำนะ เคยทำแต่ตัว pectoralis major ส่วนเจ้าตัว pectoralis minor เนี่ยจะมีจุดเกาะต้นอยู่ที่เงี้ยงเนี้ยนะครับ แล้วก็จะมีจุดเกาะปลายอยู่ที่ซี่โครงซี่ที่3 4 5แต่ว่าจะถูก pectoralis major เนี่ยบังไว้นะครับเราจะมองไม่เห็น pectoralis major ก็คือกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ กลับมาที่ coracoid process นะครับ ภาพนี้เป็นภาพมองจากด้านบนนะฮะ นอกจาก bicep brachii pectoralis minor แล้วก็ยังมีกล้ามเนื้ออีกมัดหนึ่งนะครับที่เกาะ coracoid process เนี่ยนะครับ กล้ามเนื้อมัดนี้ก็คือ coracobrachialis นะครับเดี๋ยวผมจะ วาดให้ดู ผมเริ่มจากกระดูก clavicle ก่อนนะครับ แล้วก็ลงมาที่ sternum clavicle เนี่ยคือกระดูกไหปลาร้านะฮะ แล้วก็ นี่เป็นซี่โครงซี่ที่ 1 ลงมานี่ อันนี้เป็นลิ้นปี่นะครับ xiphoid process อันนี้คือ coracoid process นะครับ ที่เป็นตัวที่ยื่นมาข้างหน้าจาก กระดูก scapula นะฮะหรือว่ากระดูกสะบัก จากด้านหลังนะครับ เบ้านี้ก็คือเบ้า glenoid ที่จะให้ กระดูก humerus วางส่วนหัวเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นช่วงข้อศอกแล้วนะครับ สังเกตนะมันจะมีเหมือนลูกลอกอยู่นะนี่ก็จะเป็น ซี่โครง ตรงหัวกระดูก humerus นี่นะครับมันจะมี ร่องที่เอาไว้ให้กล้ามเนื้อ biceps brachii เนี่ยวางตัวอยู่ อันนี้ก็จะเป็นจุดเกาะปลายของ coracobrachialis นะครับ มีจุดเกาะต้นอยู่ที่ coracoid process ทอดตัวลงมาอย่างนี้นะฮะมันจะอยู่ที่ทางแขนด้านในนะครับ ที่ coracoid process ก็จะมีกล้ามเนื้ออีกมัดหนึ่งนะครับ ก็คือ pectoralis minor นะ มันจะ จับอยู่ที่ซี่โครงซี่ที่ 3 4 5 นะครับ มีจุดเกาะต้นอยู่ที่ coracoid process เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ที่ coracoid process เนี่ยก็ยังจะมี bicep brachii อีก ตัวหนึ่งที่จะมาจับอยู่ที่ coracoid process นะครับ ส่วน bicep เนี่ยมันจะมี 2 หัว อีกหัวหนึ่งเนี่ยมันจะมาทอดตัวอยู่ตรงร่องนั้นนะครับ ร่องตรงหัวของ humerus แต่ส่วนปลายเนี่ยมันจะมาบรรจบกัน มันจะมายึด ไว้ที่กระดูก radius เป็นกระดูกแขนท่อนล่างนะครับ อันนี้คือ coracobrachialis อันนี้เป็นจุดเกาะปลายของ pectoralis major นะครับ คือกล้ามเนื้อหน้าอก สังเกตดูให้ดีนะครับ อันนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะ เรื่องของกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ ลองไปหาดู ไอ้ตัว กล้ามเนื้อมัดล่างเนี่ย มันจะมีจุดเกาะปลายอยู่ข้างบน แต่ตัวกล้ามเนื้อที่เรียงกันอยู่ด้านบนเนี่ย จุดเกาะปลายของมันอ่ะ มันจะอยู่ถัดลงมา จากแนวเนี่ยนะฮะ เนี่ยยิ่งตัวที่อยู่ด้านบนสุดเนี่ยที่เกาะอยู่ตรง clavicle เนี่ยจะมีจุดเกาะปลายอยู่ ต่ำสุดของแนวเกาะ นะนั่นหมายความว่าตัวบนสุดมันก็จะบัง pectoralis ตัวล่างด้วยนะครับ อันนี้เป็น deltoid ละเป็นกล้ามเนื้อหัวไหล่นะ อันนี้ acromion process ก็จะเป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อหัวไหล่ตัวกลางนะครับ กล้ามเนื้อ deltoid นี่จะปิดตัวจุดเกาะปลายของ pectoralis นะฮะ นี่ coracobrachialis ระหว่างกล้ามเนื้อ deltoid กับกล้ามเนื้อ pectoralis เนี่ยนะครับมันจะมีช่องว่างอยู่นิดนึงนะฮะ มันจะมีรูปทรงสามเหลี่ยมตรงนี้แหละเวลาวาดภาพเนี่ยมันจะเกิดร่องบุ๋ม อย่าลืมนะครับ อันนี้เป็น triceps brachii นะครับ แล้วก็จะมีกล้ามเนื้อเกาะอยู่ที่ซี่โครง ตรงนี้สวยมากเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะ มาคุยกันเรื่องกล้ามเนื้อตรงบริเวณซี่โครง มันคือกล้ามเนื้อ serratus anterior นะครับ มันจะ เกาะอยู่ที่ซี่โครงเนี่ยนะฮะแล้วก็มันจะมีกล้ามเนื้อจากบริเวณท้องเข้าไป เกาะอยู่ที่ซี่โครงเหมือนกันมันจะสลับฟันปลา สวยมากๆครับเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะ ทำคลิปของกล้ามเนื้อมัดนี้ให้ดูนะฮะ สนุกครับสวยด้วย แต่ว่า มันจะงงๆหน่อยนะถ้าเกิดไม่เข้าใจมัน เพราะว่ากล้ามเนื้อตัวนี้มันจะแบ่งกันจับที่บริเวณซี่โครงนะครับ แบ่งกันจับคนละส่วนคนละส่วนคนละส่วนมาเลยดูเหมือนเป็นการสลับฟันปลา นะเดี๋ยวต้องเห็นภาพนะครับมันถึงจะ ทึ่งกับความงามของมัน อันนี้ก็จะเป็น Coracobrachialis นะครับที่มันจะดึงแขนกระดูก humerus เข้ามา กระดูก humerus เนี่ยเวลาที่กางแขนอย่างเงี้ยนะฮะถ้า Coracobrachialis เนี่ยมันหดตัวมันก็จะดึงมันก็จะเกิดปฏิกิริยาในการหุบเข้ามา พอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองเขียนภาพในการที่จะ ถ้าเกิดเรากางแขนออกไปนะครับถ้ามองจากด้านข้าง มันจะเห็นในตัว Coracobrachialis เป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นกระดูก clavicle นะครับหรือกระดูกไหปลาร้า แล้วก็ นี้คือ scapula หรือว่ากระดูกสะบัก ตัว coracoid process มันก็จะยื่นมาข้างหน้านะฮะ ตัวของ scapula มันอยู่ข้างหลังก็จริงแต่ว่า เงี่ยงที่มันยื่นมาข้างหน้าก็คือตัว coracoid process นะ ที่มันมาจับกล้ามเนื้อหลายมัดเลยที่อยู่บริเวณส่วนข้างหน้า อันนี้เป็น coracoid process นะครับ จับยึดกล้ามเนื้อตัวแรกที่ผมเขียนนี่คือ bicep brachii จับอยู่ที่ coracoid process bicep ก็จะไปจับอยู่ที่กระดูก radius นะครับ และนี่ก็คือ coracobrachialis นะครับจับอยู่ที่ coracoid process ทีนี้มาดู pectoralis major นะครับ pectoralis major เนี่ยมันจะบังตัว bicep brachii แล้วก็ coracoid ขออภัยครับ coracobrachialis ด้วย นะ แนวเกาะของมันก็อยู่ที่ sternum เนี่ยนะครับ มันจะงงนะครับถ้าหากว่าเราไม่รู้ จุดเกาะต้นจุดเกาะปลายของมัน ตัวไหนทับตัวไหนเนี่ย มันนึกไม่ออก แต่ถ้าเรารู้จุดเกาะต้นจุดเกาะปลายของมันนะครับ มันก็ ไม่ยากจนเกินไปในการที่จะวาดออกมาเพราะว่า มันจะเทียบเคียงตำแหน่งของมันไปได้เรื่อยๆนะครับถ้าเรา วางตำแหน่งของกระดูกถูกต้องแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อมันก็เกาะอยู่ที่กระดูกนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตนะฮะทีแรกผมก็จะขึ้นโครงของกระดูกสันหลังก่อนแล้วก็ไปที่ซี่โครงใช่ไหมฮะแล้วผมก็จะเขียนไปถึงกระดูกแขนกระดูกสะบักอะไรอย่างเงี้ย แล้วถึงมาใส่กล้ามเนื้อซึ่ง มันจะไม่ผิดตำแหน่งนะครับเพราะว่าเรารู้จุดเกาะต้นแล้วรู้จุดเกาะปลายแล้ว ถ้าเราวาดกระดูกได้อย่างถูกต้องแล้วก็กล้ามเนื้อก็ ไม่น่าจะผิดอะไรมากนะครับ ทีนี้ตรงนี้มันจะมีความซับซ้อนของมันอยู่อีกเหมือนกันนะครับ แต่ผมเคยทำคลิปนี้ไว้แล้วฮะลองกลับไปดูคลิปเก่าๆช่วงบริเวณต้นแขนนะครับ อันนี้มันจะเป็น teres major นะมันจะเกาะอยู่ที่กระดูก scapula นะครับ แล้วมันก็จะอ้อมตัวมา เกาะอยู่ที่ humerus ด้านหน้า แล้วก็ตัวนี้อีกตัวนะฮะยาวๆเนี่ยครับก็คือตัว latissimus dorsi เนี่ย ตัวเนี้ยก็คือกล้ามเนื้อปีก นะครับ มันจะเกาะอยู่ตั้งแต่แนวกระดูกสันหลังมาเลย นะครับ เนี่ยฮะประมาณแนวเนี้ยต่ำลงไปเลยไปจนถึงสะโพกนะครับ แล้วก็ตัว teres major นี่ก็จะเกาะคู่กับ latissimus dorsi เนี่ย ตรงเนี้ยถ้าคนไม่รู้ตำแหน่งจุดเกาะต้นจุดเกาะปลายของมันเนี่ย ไปไม่เป็นนะครับมันจะงงมาก อันนี้ก็จะเป็น triceps brachii นะครับ ซึ่งจะถูกถ้ามองจากมุมนี้ก็จะถูก latissimus dorsi บัง เพราะเจ้าตัว latissimus dorsi กับ teres major เนี่ยไปจะสอดตัวเข้าไป ใต้ coracobrachialis เนี่ย แล้วก็ไปจับอยู่ที่ humerus ด้านหน้า ฟังดูนี้งงนะครับแต่ว่าผมว่าถ้าเกิดไปดูคลิปในเรื่องของการควบคุมต้นแขนนะที่ผมอธิบายกล้ามเนื้อส่วนนี้เอาไว้นะครับ ทีนี้มาดูกล้ามเนื้อเดลทอยนะครับกล้ามเนื้อหัวไหล่ มันจะเริ่มจากกระดูก clavicle เนี่ยฮะส่วนปลายเดลทอยส่วนหน้านะครับจะจับ บริเวณ ส่วนนี้ ทีนี้ เราก็จะมาเริ่มจาก จุดเกาะต้นตรง clavicle นะครับไปที่จุดเกาะปลายตรงบริเวณกลางแขนนั้น เห็นไหมฮะ เมื่อเรารู้ตำแหน่งเนี่ย มันก็จะไม่ผิดนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้เป็น เดลทอยตัวหน้านะครับ แต่ส่วน deltoid ตัวกลางเนี่ยเรามองไม่เห็นจากมุมนี้แต่ว่า deltoid ตัวหลังเนี่ยมันก็จะมีจุดเกาะปลายอยู่ที่เดิม ที่เดียวกันแล้วก็มีจุดเกาะต้นอยู่ที่ด้านหลังของ scapula นะครับ เห็นไหมฮะพอเรารู้จุดเกาะต้นจุดเกาะปลายแล้วเนี่ย มันก็ไม่ยากจนเกินไปที่เราจะไล่เรียงมันออกไปนะครับ อย่างเช่นกล้ามเนื้อ Coracobrachialis เนี่ยนะครับ จัดว่าเป็นกล้ามเนื้อที่สังเกตได้ยาก แต่ถ้า ตอนนี้ ที่ เรารู้แล้วว่าจุดเกาะต้นมันอยู่ตรงไหนจุดเกาะปลายมันอยู่ตรงไหนเนี่ย พอเวลาที่เราวาดรูปออกมาเนี่ย ตำแหน่งนี้มันก็จะไม่ผิดนะครับ และมันจะเป็นกล้ามเนื้ออีกมัดหนึ่งที่จะสร้างเสน่ห์ให้กับแขนด้วยเพราะว่า มันจำเป็นต้องมีนะครับในภาพแรกที่ผมแสดงให้เห็นในการเปิดคลิป เห็นไหมฮะในการเบ่งกล้าม มันจะต้องเห็นกล้ามเนื้อมัดนี้อย่างเด่นชัดนะครับ และนี่ก็จะเป็นกล้ามเนื้อที่เกี่ยวกับ กระดูกซี่โครงนะครับเดี๋ยวผมขอติดเอาไว้โอกาสหน้านะครับ และนี่ครับกล้ามเนื้อ Coracobrachialis ที่มีหน้าที่ดึงแขนเข้ามานะครับ หากใครที่คิดจะเป็นกระหังนะครับกล้ามเนื้อมัดนี้ต้องแข็งแรงพอสมควร และกล้ามเนื้อหน้าอกครับ pectoralis major ส่วน pectoralis minor นั่นคืออยู่ใต้ pectoralis major อีกทีนะครับ แล้วก็ deltoid ครับ ส่วนอันนี้ครับคือ bicep brachii ครับ หวังว่าคงพอเข้าใจได้ไม่ยากจนเกินไปนะครับกับเรื่องที่เข้าใจยากพอสมควร แต่ผมว่า เขียนบ่อยๆวาดบ่อยๆครับ มันจะกลายเป็นเรื่องง่ายๆไม่ยากจนเกินไปครับ ขอบคุณนะครับ